อาหารอะไรอาหารคน
อ่านตา อ่านตา
ไหน ไหนพี่เฟิร์สนะคะไปดูอะไรนะคะ
ไปดูรถราง
ไปดูรถรางโอเคมาจับมือค่ะพี่ปันมาจับมือน้องลูก วันนี้มีพี่ปันมาด้วย
มีอะไร
เฟิร์สครับไปกับพ่อแล้ววันนี้เรามาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ไหนนะลพบุรีเนาะ
ได้บุรี
ใช่ลพบุรีค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูก่อนรถรางรอบเมื่อกี้ออกไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบใหม่ว่าจะออกอีกกี่โมง
เราก็ถึงแล้ว
ไป
หนูรอนานเลยเนี่ย ที่ไฟเขียวอ่ะ
มาครับ บ๊ายบายเพื่อนหน่อยเร็ว บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเที่ยวที่นี่กัน
ที่นี่คือที่ไหนครับ
ไม่รู้
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เรานั่งรถรางชมวิว ดูดิ
ได้มีรางรถไฟด้วย
ใช่
มาที่นี่ทุกวันนะ
นู่นนู่นเขื่อนอยู่ฝั่งนู้น นู่น
มีทะเลด้วย
เขื่อนค่ะ
แม่
ครับ
มีที่ฝึกสเก็ตด้วย
ใช่ไหม ไม่ใช่
แต่ว่ามันก็ฝึกได้นะ
ขา
แม่จ๋าครับแต่ว่ามันก็ฝึกได้นะ
เดี๋ยวนะ ปันจกเอาฝาให้ป้าหน่อยลูกที่ในถุงอะลูก
เลย
อะไรนะคะ
ให้ดูปิ้วเลย
แมสดูปิวเลยทำไมไม่ใส่แมสคะ
แม่จ๋าครับอันนี้สถานีอะไรอ่ะ เนี่ยอันนี้สถานี
อันนี้ ควบคุมและประมวลผล
มีเล่ใหญ่ด้วย
โอ้ยนู่นนู่น
เฮ้ยฟอดูนู่นดิ
โอ้ยนี่ทางนี้ก็สวยนะ
แต่ว่ามีพญานาคไหมอ่ะ
ไม่มีครับ
ตรงนี้เฉย
นี่เรามาข้างๆเขื่อน สวยมาก กว้างนะ ฝั่งนี้เป็น
ไม่มีอะไรเลย
ฝั่งอาคารระบายน้ำนี่เอาไว้ระบายน้ำ
หาซูชิมาก่อนได้ไหม
อะไรนะคะ
ต้องหาซูชิมาไว้นะก่อนนั้นใช่ไหม
โอ้โหใช้ชูชีพก็ไม่ได้หรอกลูกมันลึกมากเลย
ใช่
นี่พี่เฟิร์สคะทางนี้ครับ
ต้องไปเล่นสระเรา
ใช่ โอ้ สวยนะ เนาะ
มีเครื่องบินด้วย
ดู
ไหนเครื่องบินอ่ะ น้ำไม่มี อันนั้นมันนกเฮ้ยเฟิร์สดูดิ
เฟิร์สข้างล่างมันก็สวย
เฟิร์สดูนู่นดิสวยไหม
ดูจากข้างหลัง
อันนี้ช้างมันหนัน ไม่มีนอนนู่น
โน่ถนนข้างเขื่อนข้างล่างให้รถวิ่ง ดูน้ำดูน้ำฝั่งนี้พี่เฟิร์ส
แม่มีนกด้วยมีนกด้วยมีนกด้วย
โอ้ครับ เย็นไหม เย็นมากไหมไหนปะคุณ
มีมาเที่ยวทุกวันอ่ะ
น่าเรียกทุกวันเย็นมากไหมครับบรรยากาศดีไหมเย็นมาก
เย็นมาก เย็น
บรรยากาศดีไหม
ใช่ใช่
ดีใช่ใช่
โหสบาย
เย็นสบายมากอะ
ทุกคนดูดิ
ให้ดูอะไรคะให้ทุกคนดูอะไร
นู่นค่ะ
ตรงนู้นตรงนู้นมีอะไรคะ โอ
ระวังโทร้ศัพท์แม่ตกนะ
ครับแม่
แม่พ่อจะตกแม่จะตกตาด้วย
จับดีๆครับ นู่นเฟิร์สเรือ นู่นนู่นดูเรือดูเรืออยู่ตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมเล็ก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 หยิบเรือ หยิบมา จิ้ม
อยากกินเรือ
ไหนซูมให้ดู นั่น เขาหาปลาใช่ไหม
หยิบมาเป็นนก
<laughs> หยิบออกมาเป็นนกเหรอ เขาหาปลาใช่ปะ
ใช่ แม่ ทำไมเรือน้อยจัง
ครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลไงลูก
อุ้ยไม่อีกด้วยกินน้ำ น้ำนี้
<laughs> เดี๋ยวสิ
ก็มันเป็นแฟนคลับหนูอ่ะ
อะไรนะครับใครใคร บรรยากาศดีมากพี่เฟิร์ส
ใช่มีคนเยอะ
ใช่เขาหาปลาลูก
ใช่
เขาลงข่ายหาปลา
ถ้าเขาลงไปอ่ะ
ฮะ
ถ้าเขาลงไปอ่ะ
เขาต้องว่ายน้ำเป็นครับ
ฮะ
เขาต้องว่ายน้ำเป็น
ทำไมเขาว่ายน้ำเป็นอ่ะ
เอาคนหาปลาประมงอ่ะที่เขาหาปลาเขาก็ต้องว่ายน้ำเป็นทุกคนถ้าเกิดว่า
ว่ายน้ำ
ตกน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองได้ถูกปะถ้าเขาว่ายน้ำไม่เป็นเขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เข้ากัน ตรงนี้ลึกมาก ก็จมไปเลย
ใช่ครับ ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นเขาก็ไม่กล้าไปหรอก
ในคน
ใช่ปะ
ค่ะวิสวย
ก็กินขนมไง
นี่เลยอีก
พอแล้วลูกเดี๋ยวปวดท้องนะ
แม่อันนั้นก็เรือ
ครับ ใช่ไหม
ใช่อันนั้นก็เรือ
ใช่ใช่ นู่นน่ะ อยู่ตรงนู้น
ไกลไหมเนี่ยแม่
ไกลอาจจะหยิบเรือมาให้ดู
ตรงนี้มี
หยิบเรือตรงนี้จิ๊บ มองไปแบบสุดลูกหูลูกตานู่นน่ะ
หนูอยากไป
ก็คือน้ำหมดเลย
ไปเล
อ่ะพี่เฟิร์สหยิบเรือ
ย คนนะหยิบได้ด้วย
ใช่ไหมพี่ปันเห็นไหม
อยากลองหยิบเรือให้ดูนั้นหยิบได้ด้วย
หยิบได้ปะ หยิบได้ด้วยวันนี้วันที่ 13วันนี้เป็นวันอะไร
ดูดิแม่ นี่
วันสำคัญอะวันอะไร
วันสงกรานต์
ที่เขาเล่นน้ำวันสงกรานต์ใช่
แม่จ๋าดูก็ใส่วันทุกคนดู
ใช่นี่ใส่ชุดวันสงกรานต์
แม่ด้วย
แม่ก็ใส่เสื้อลายดอกมา
ไม่ใจ
น้องก็ใส่ดอกพ่อ
ด้วยทำไม
ล่ะ
พ่อไม่ใส่อ่ะ
พ่อไม่ชอบใส่เสื้อลายดอกหรือเปล่า มันไม่มีไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยเหมือนของพ่อให้พ่อ
ไอ้หลานลูกค่ะ
ไม่งั้นแม่ก็เอาแบบนี้ให้พ่อแล้ว
ผู้หญิงไปก่อนนะ บายบาย
bye bye ใครคะน้อง bye bye
บายบา
bye bye สนุกไหมคะเฟรนลี่สนุกไหม
ย ลูกค่ะ
เย็นหรือเปล่า
ลูกค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใครอ่ะ
ไม่ใช่ขยะนะ เขาลงขายแบบปะ
อยากกินอันนี้
พอแล้วลูกเดี๋ยวปวดท้อง
หนู
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น โรงไฟฟ้า ไหม
ดูดิไฟฟ้าอันใหญ่จังอ่ะ
ก็ต้องใหญ่สิครับลูกเพราะว่าเขาผลิตไฟฟ้าออกมาให้เราใช้ไง
ดูดิ ถ้าวัวตกลงไปล่ะ ทำไมเขาพาเรามาไกลจังอ่ะ
ประมาณ1 ชั่วโมงอะลูกไปกลับ ใช้เวลาอยู่ครับ
ดูข้างหลังดิ
เนี่ยดูข้างหลัง ไกลไหม สวยเนาะ
ไก่นก
ครับนกบินตามสวยมากอะ
ยิงด่าที่อ่ะ
นู่น นู่นโรงงานน้ำตาลใหญ่มาก
ดูดิ ไปจับ
อุ้ยมีวัวด้วยนู่นมีวัวเห็นไหม
เห็น แม่นกมันมาถ่ายรูปให้แล้ว
ใช่ไหมแอ๊บแบ๊ว
ใช่
แอ๊ก
ดูบ้านดิ แม่ก็ทำแบบนี้เราก็ทำแบบนี้
เดี๋ยว ครับอ่ะ
ดูดิดูตามถ้ายืน ถ้ายืน
อ่า
ถ้านั่ง ที่นั่งด้วย โอ้ย
ไหนวั ดไหนพระที่เขาบอก
มีตัวอะไรตอมหลังเต็มเลย
เรายังไม่เห็นวัดเลย
ฝรั่งไก่ญี่ปุ่นทำไมคนฝรั่งรักไก่ ญี่
เฮ้ยที่หมวกมาก็มีพี่เฟิร์ส
ฮะ
ออกแล้วครับ
เหม็นอะ เหม็นอะไรดูดิ เหม็นแมงอะไร
อืม น้ำเหรอ นู่นนู่นนู่นมันคือโรงงาน
เหม็นโรงงานเหรอ
รู้จักไหม รู้จักเอทานอลไหมอย่าสูดดมเข้าไปเยอะ สนุกไหมครับ วันนี้มีใครมาด้วยหนึ่งคนมีใครเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนอกจากน้องอ่ะเฟิร์สพาใครมาด้วย พาใครมาใครอ่ะชื่ออะไร
พี่ปา
พี่ปัน นี่มีพี่ปันมาอีกหนึ่งคน พาพี่ปันมาเที่ยวด้วย
กินไปไม่มีแม่นะกับกินหายแล้ว ขยะ ขยะครับขยะแม่หลุดเถอะ
ครับ ไม่ใช
นั่นนาแม่หลุดแล้ว
่ เออ <laughs> นั่นนาแม่หลุดแล้ว
หนูไปนั่งกับแม่
นั่งนั่นแหละลูกเดี๋ยวตก นู่นดูเห็นช้างไหม ดูมีพระแม่กวนอิมด้วยเฟิร์สดูงัว
เยอะมากเลยแม่ได้เห็นเรือใกล้ๆ
ครับ อ๋อ ดูไกลๆว่าอะไรพอดูใกล้ๆเป็นเลข9
เรียกทุกคนดี
เห็นไหม
ไม่ใช่เรียกแก ไม่ใช่เรียกแก
อะไรเฟรลี่เป็นอะไรคะ
แม่จ๋าครับเพราะว่าอันนั้นมันเปลี่ยนได้ไง
ครับ เปลี่ยนได้
นั่นแหละเป็นเลขเก้า
อันนี้เราก็มาครึ่งทางแล้ว
พ่อตกลงไปฮะ พอวิ่งตาม
มาได้ครึ่งทางแล้ว แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะไปเลี้ยวตรงไหน พี่เฟิร์สเขาจะไปเลี้ยวตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆ ครับ
สถานีอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นอาคารระบบ โทรมาตร รู้จักไหม อ๋อ
อยากกินน้ำอ่ะ อยากกินน้ำเปล่าอ่ะ
เอาเมื่อกี้เราอยู่ลพบุรีพอเราข้ามมาตรงเมื่อกี้
กินน้ำเปล่าอ่ะ
เราเข้ามาสระบุรี
อยากกินน้ำเปล่า
จริง
อยากกินน้ำเปล่า
ไอ้ขาวนี่มันเรื่องเยอะใครจับโยนทิ้งน้ำแล้วมั้ง
โดนของจริงของปลอม
เรามาแป๊บเดียวค่าตั๋วรถไฟ30 บาท เราได้มา2 จังหวัดเลยใช่ไหม
แม่อันนี้น้ำค่ะ
ของหนูแหละ
พ่อฟิล์มค่ะของหนูขวดไหน
ขวดนี้ขวดเยอะ
แม่อยากคุยเนี้ย
ดูครับดูได้ไหนเอาตั๋วให้เพื่อนๆดูดิว่าตั๋วเป็นยังไง มันเปียกละ
อยาก
นะเอาตั๋วให้เพื่อนๆดูดิ
ดูหน่อย
แมสหลุดแล้วพอ
โอ้โห
ไหนค่ะดู
อยาก อ่านเนี่ย ตาตรงนั่ง ตาเปียกเลย
โอ้ดูฝั่งนี้เฟิร์สนี่ทางนี้น้ำแห้ง
เปียกเลยแม่ทำไมทางนี้น้ำแห้งอ่ะ
นี่นะ ก็ถ้าฝนตกมันก็จะเยอะขึ้นแต่อันนี้ฝนไม่ค่อยมี มันก็จะค่อยๆแห้ง
วัว ทำไมเขาขี้ เว้ย
นู่นเฟิร์สครับพระ
มาแล้ว
นู่นครับพระองค์ขาว เย็นสบายอยากหลับไหมเฟิร์ส ฮะเฟิร์สคัดง่วงเลยไหม
ไม่ว่า
ไม่ง่วงไง ไม่อยากหลับเหรอ นู่นมีร้านอาหารเหรอคาเฟ่เหรอตรงนู้นน่ะ
เจ็ด ไม่อยากอันนี้อะไร
ดูป้ายเขื่อนป่าสักใหญ่มาก
ปลา ไฟ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ
สิ ดูเลย
โอ้รถไฟสวนไปแล้ว
แม่เขาซื้ออันนั้นมาจากไหนอะ
ซื้ออะไรครับ
ที่พัดหมุนอะ
ครับเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวเราก็เดินไปลูก เดี๋ยวเราก็เดินไปดูอยู่ดีครับ ตอนนี้เรามาขึ้นรถไฟก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเดินดูของมีของขายเยอะมาก ครับ
ไม่ต้นอะไร ต้นนี้ด้วยต้นนี้ด้วย ต้นนี้ด้วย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  ต้นนี้ด้วยต้นนี้ด้วยต้น มันปลิวไปอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
ป้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อ๋อแล้วพวกเรา
นี่
แม่เราเข้าทางนี้เหรอ
ครับ
นี่ไง อาจารย์ดูสินี่ไง ที่หนูดูนี่ไง ตาจับ
อ๋อ สันเขื่อนอยู่สระบุรี แต่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ลพบุรี นู่น
นั่นไงเขาซื้อมาจากตรงนั้น
ครับไปเดี๋ยวไปดู เขาลงไหว้พระด้วย ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันอันนี้ก็มาเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน มาเฟิร์สปันมารอตรงนี้ก่อนลูกมา
แม่จ๋าครับอันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเอามา ที่ธูปไอ้ไงลูกธูปที่มีเลขอ่ะ
หนูอยากจุดอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปรอพ่อข้างบนมา
พ่อจ๋าครับซื้อทูบที่มันมีเลขด้วยนะ
<laughs>
โอเคไหม
เออต้องเอาไปจุดที่บ้านป่ะ
ไม่อยากเอาไปจุดที่บ้าน
ดูวิวรอบๆต้นไม้เยอะมาก
อยากไป
ระวังล้มนะลูก อึ๊บ อึ๊บ <laughs> อึ๊บอึ๊บ ร้อนเนี่ยพ่อ ลูกมันร้อนนะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราไปถอดตรงนู้น
อะไรแม่
ถอดตอนไหว้พระ
อยากอะไรอ่ะ
ขาแผ่นปูรองเนี่ย ปูเดิน ให้ดูรอบๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน มา
ไอติมค่อย
ฮะ ไหนเฟิร์สกินอะไรเนี่ย
ไอติม
อร่อยไหมครับ ไหนโชว์หน่อย ขอดูหน่อยไอติมกะทิ ใช่ไหม
แม่นะ
ไหนขอมาแม่ถือดิงให้ ดิงมันร้องได้ไหม แต่นี่สีอะไรเนี่ยสีอะไรมา
ไหนลองสิ
สีเขียว โอ้ย
เอาดิ
โอ้ย เบอร์ ของน้องร้องไหม ร้องใช่ไหมโอเค โอ้ยของพี่ปันก็ร้อง
เอาลูก
เอาอะไร
ร้องค่ะ เดี๋ยวพี่เคยกินไอติม
จับเป็นมือมันก็
อร่อยมาก ถ้ากินไอติมแล้วอร่อยทำยังไงนะคะ
อร่อย อร่อย
ไปเขาจะเอาติ๊บไปให้มัคคุเทศก์มีติ๊บด้วยมีน้ำด้วย ลองดูนะ <laughs> นะบายบายพี่ก่อนตามแม่พาไปดูรูปเอารูปไหม น่าเหรออ่ะไป นะ อันนี้ก็เป็นโซนของ ริมเขื่อน มีรูปปั้นเยอะมากเลย
ว้าว
วันนี้ตอนนี้เฟรลี่จะพาทัวร์
พ่อมีอันนี้ด้วยแม่
ค่ะ เฟรลี่จะพาทัวร์ใช่ไหมคะ
ไปจ้ะ
ไปเราจะไปดูอะไรก่อนคะ
ไปดูอันนี้ก่อนก็
มันคือตัวอะไรคะเฟรลี่รู้จักไหมมีตัวอะไรมั่ง
นี่
มีลิงเฟรลี่รถมาค่ะหยุด
มีกรงด้วยไปเอากรงก่อน
ตู้โทรศัพท์อ่ะไป นู่นพ่อไปให้อาหารปลาแล้วค่ะ ไป เฟรลี่รอแม่ด้วย เฮ้ย
ก็ว่ากัน
นี่คือตู้โทรศัพท์ค่ะ ใช่
ให้หน่อย
นะกดไม่ถึงนี่เราก็จะลงไปให้อะไรคะ
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลา มีปลาเปล่าหุยมีปลาจริงด้วย อ่ะเดินไปทางพ่อ อึบ อึบ อึบปันค่อยๆนะลูก นี่มาตรงนี้ อึบ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อึบ
ลงล่างลงล่างอย่า
พอเฟรลี่นั่งค่ะ นั่งได้ไหมร้อนไหมลูก
รู้ป่ะ
ไม่ได้อ่ะ
เอานี้ก่อน
แม่นะ
อ่ะ เดี๋ยวแม่วางของ
แม่ ไม่นะแม่ไม่ชวนไอ้หนูด้วยอ่ะ
อ่ะ
ไม่เอาน้ำเหม็นนี่เอาที่นี่
อาบิ มาเอาลิงมาฝากแม่จ๋าค่ะ
ปลาใหญ่มาก
เออ
พ่อจ๋าขอปลาโคตรตัว
นั่นแหละหวานแค่ตรงนั้นแหละ
แม่ปลาตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
โยนไปไกลเลยอ่ะ
โยนตรงนี้ก็ได้นี่มันจะได้มาเดี๋ยว
นี่อีกสาว
เออ ยังไม่หมดพ่อเดี๋ยวไม่มีมือ บิ มาฝากแม่จ๋าก่อนก็ได้ค่ะอ่ะ
พอเครื่องไปแล้วพอดูนะ
จ๋า มา พี่ปันหวานไปเลยลูกเออ
เหมือนที่เพื่อนเลยไม่มากินของพี่
สวายเหมือนฉลามเลย ตัวใหญ่มากอะ
อ่ะ
อ้าว
มัน
ฮะ นี่
เหมือนมันไม่ค่อยกินขนมปังเนาะ มันกินแต่อาหารน่ะ
เมื่อกี้มันอิ่มจ้ะ
ฮึบอุ้ยกินกิน
มาให้เขา
มันไม่ค่อยมาตื้นๆมันไม่ค่อยมาตื้น
กินลูกหนูปลาไปไกลดิ ปลาไปไกลอย่างพ่อเนี่ยเขาดูนะของพ่อปลาไปหายเลยเห็นไหม
นี่กินกินเห็นไหม
นะ5 ตัว 6 ตัวเลย
วันนี้เป็นกินเลยอ่ะ
นะ
คะ
มันกลัวเราจับมันไม่ใกล้ๆอ่ะ
เออ พอมันมาถึงมันรีบมางับแล้วมันก็
มาแล้ว
กลับไป
อ่ะ ใช่
เลยหู
พี่บังขอหน่อย
ไม่ได้นะไม่ได้ลูกเหม็น
เยอะมากอ่ะ
พี่ปานโตแล้วพี่ปานจับได้
<laughs> เฟิร์สทำอะไรอ่ะ มันคืออะไร
ขนมปัง
ขนมปังอาหารปลาไม่ใช่เหรอพี่เฟิร์สกินเองเลยไง อร่อยไหม นิ่มไหมครับ
ไม่นานหนูอยาก
นิ่มไหม ไหนเป็น งับ
ไม่อยากครับ
ครับอร่อยไหมลูก
ฝากลิงน่ะ
อาหารปลาอร่อยไหมลูก
เฟิร์สมายืนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลิงจิ้ง
ทำดีๆที่เปื้อมนะ นี่มาตรงพ่อนี่
ค่อยๆลงครับ พี่ปันหวานเลยลูก
เบลลี่ทำอะไรคะ
<laughs> ให้ปลาให้อาหารปลาแต่ปลามันอยู่ตื้นเดี๋ยวให้มันลอยไปเดี๋ยว
ตรงนั้นเยอะปลาเยอะเหรอ
ขนมปังมันก็ค่อยๆลอยไป เต็มนี่ มันไม่กล้ามาตื้นๆเพราะว่ามันกลัวเราจับ
วันนั้น อยากให้ปลาไอ้ตัวนั้น
ไปให้อาหารปลากับพ่อ
นะ
จ๋ามาเฟรนลี่ขึ้นมาข้างบนก่อน
ไม่อยากหนูไป ให้ พี่เขาอ่ะ
ถือให้โอเค
เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวล่วงน้ำเปียกนะ
นี่เฟรนลี่ขึ้นมาก่อน อึบอ่ะ อึบค่ะค่อยๆค่ะ อึบอึบสติอึบ อ่ะเดี๋ยวพี่เขายังให้ไม่หมดพี่ปันให้ตรงนี้แหละลูกนี่ยืนตรงที่น้องก็ได้ลูกปะ มาแม่ตาถือ
แม่จ๋า
จ๋า
ลิง
ลิงใครคะ ไหนบอกก่อนนี่ เป็นยังไงมั่งมาวันนี้สนุกไหมคะ
หนูค่ะ
หนุกชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
ชอบมากไหม
ชอบมาก
อู้ จะกระแทกโทรศัพท์แม่ทำไมฮะ กระแทกมือแม่
แม่จ๋า
จ๋า
ลิงมันเล่นน้ำไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มันกลัว
ทำไมมันเล่นน้ำไม่ได้ไหนบอกสิ
มันกินน้ำไม่ได้
อันนี้ อาหารอะไรอาหารคน
อ่านตา อ่านตา
ไห นพี่เฟิร์ส อาหารอะไรอ่ะ
ไป
อาหารคนดูพี่ปันยังไม่หมด
เราจะไป ถ่ายเขา
แล้วก็
รถ
หาปลายังไม่เสร็จเลย
คนคำ
ระวังตกเดี๋ยว
ปลาคำ ไหนเบิร์ดคนคำปลาคำอ้ำดิ เฟลลี่ไม่ไปค่ะ เฟลลี่ไม่ไป ไม่ไปค่ะ
พี่จ๋าหนูอยากไปเขาดีกว่า
ไม่ไปค่ะ ไม่ได้มันอันตราย
เนี่ยตรงนี้นะมานี่
มา พอพี่ปานไปขึ้นไปลูกเดี๋ยวถังไปคืนเขา ไป ไหนปานป้าดูดิมันหมุนยังไง ไม่หมุนแล้วอ่ะ มาทางนี้ลูกเฟิร์สขาเตนลี่มานี่ลูก ระวังรถลูกระวังรถ เนี่ยยืนเฉยๆแล้วชูขึ้นดิ พอลมมามันก็จะหมุน หมุนไหม ไม่หมุน
ไม่หมุน
จ้ะ ระวังรถระวังรถ เฟิร์สคาร์ดหัวน้องลูก <laughs> ครับพอลมมามันก็หมุนแล้วลูกน่ะไม่ต้องวิ่งก็หมุนเห็นไหม ปานชูดิลูกเออชูเหมือนเฟิร์สคลาสอ่ะนั่นแน่ เออ หมุนแล้วเห็นไหม ไม่ต้องวิ่งลูก ไป กลับบ้านกันดีกว่าร้อนมาก เป็นไงทริปสงกรานต์สนุกไหม
สนุก
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับร้อนไหมพี่เฟิร์ส
ไม่ร้อน ไม่เหนื่อย
ไม่ร้อนดูหัวดิขอดูหัวหน่อยมีเหงื่อปะ มีไหม
ไม่
ไม่มีเฮ้ยกังหันพี่เฟิร์สพัดดีมากอะ เพราะว่าพี่เฟิร์สเอาใส่แอร์
นั่นหนู
เดี๋ยวเราก็ไปตั้งหน้าบ้านนะลูกมันก็พัดเราใช่ไหม
มันพัดไป
ใช่ค่ะ
ก็เอาโดนแอร์อยู่เนี่ย
ป่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะ
ทำไม
โอเค
เหนื่อยมาก
กลับบ้านกันบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ตรงนี้มันไม่